สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอนำเสนอฮานอยนะครับฮานอย vip นะครับของวันที่สิบสามนะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองนำโชคให้ทุกๆทุกท่านนะครับฮานอย vip นี้ก็จะออกเวลา หนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางก็วางเลขให้ท่านได้ลุ้นลุ้นลุ้นกันนะครับสำหรับฮานอย vip นี้อ่า จะลงให้ท้ายๆนะฮานอยนี่จะลงให้วันละสี่คลิปนะครับฮานอยเฉพาะกิจออกสี่โมงเย็นฮานอย พิเศษออกห้าโมงเย็นฮานอยปกติออกหกโมงเย็นแล้วก็ฮานอย vip อันนี้ออกหนึ่งทุ่มนะครับใช้เวลาออกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับของของทุกๆหน่อยนะอ่าสิบห้านาทีแรกก็จะเป็น จะเป็นล่างสิบห้านาทีหลังก็จะเป็นบนนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ให้ศึกษาดูแนวทางก่อนนะท่านที่เข้ามาเก่าที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับทั้งเก่าทั้งใหม่นะก็ใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้กำลังใจช่อง vip tammada ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะวันนี้วันที่สิบสามมีอะไรบ้างก็มาดูกันสิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันจันทร์นะครับฮานอยเมื่อวานนี้ก็เข้านะครับฮานอยหรือเวียดนาม vip นะเด่นสอง สาม สี่ฟันธงที่สามนะตัวรองคือสองกับสี่นะครับ สามหกหกสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสามนะครับสามศูนย์ศูนย์สามนะ ส่วนสองก็สองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสอง สองศูนย์ศูนย์สองนะครับ ถ้าจะเน้นๆก็คือสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้าถ้าสี่มาก็สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับประมาณนี้นะก็ขอขอบพระคุณมากๆก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับก็พบกันพรุ่งนี้ หนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งขอให้ได้เฮได้กรีดกันนะครับอ่าก็ขอให้ได้เฮได้กรีดกันนะครับ เน้นที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับได้เฮได้กรีดกันนะครับพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก็แล้วกันครับสวัสดีครับ